สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Treewit Boonsilp นะครับ อยู่ section 1461 ครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนบ้างก็ได้ GrabFood จัด 100 เมนู Exclusive Food Delivery นะครับ ก่อนจะไปพูดถึง หัวข้อนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงโควิดก่อนนะครับ ว่ามันส่งผลยังไงกับ Grab นะครับ ก็โควิดนั้น วิกฤตการณ์โควิดนะครับส่งผลทำให้ Grab มียอดดาวน์โหลดถึง 14 ล้านดาวน์โหลดในช่วงโควิดที่ผ่านมา ทำให้ธุรกิจส่งคนยอดหายไป 90% แต่ทำให้ GrabFood นั้น มีผู้ใช้ใหม่เพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และผลประกอบการเติบโตเท่าตัวเลยนะครับ แถมยังมียอดออเดอร์โตถึง 30% แล้วก็มี partner ผู้ขับเติบโตถึง 40,000 ถึงแสนรายนะครับ และมีร้านอาหารเพิ่มขึ้นถึง 2.5 เท่านะครับ และ หลังจากนั้นนะครับ หลังที่มีการล็อกดาวน์ครับ หลังจากที่โควิดเริ่มซาลงนะครับ แน่นอนว่า หลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์จะส่งผลให้การเติบโตของ GrabFood ลดลงครับ แต่พฤติกรรมของ ชาวไทยนะครับ กินอาหาร 7 ครั้งต่อวันนะครับ แถมยังมีการเข้าถึงสมาร์ทโฟนในไทยสูงถึง 80% ครับ ทำให้คนไทยยังใช้ GrabFood อยู่ครับ ทำให้ GrabFood นั้น ลดลงไม่มากครับ อยู่ที่ 56% ครับ การเติบโต เราก็จะพูดถึงแคมเปญนะครับ ก็ บริโภคในไตรมาส 3 โดยจัดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหา 2563 ถึง 4 ตุลาคมนะครับ ในแคมเปญที่ว่า GrabFood Free Your Hunger ถือเป็นแคมเปญที่ ผู้ช่วยกระตุ้นการบริโภคนะครับในไตรมาส 3 ก็ จะทำโดยคุณจันสุดาธนานิตยะอุดมนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด Grab เคยกล่าวไว้ว่าแคมเปญ Free Your Hunger นั้นเกิดขึ้นจากแนวคิดที่ผู้บริโภคทุกคน ต่างก็พบปัญหาหนักอกและคิดไม่ตก เพราะติด กับดักความเคยชินจนมักจะเลือกสั่งแต่อาหารแบบเดิมๆง่ายๆ เนื่องด้วยข้อจำกัดต่างๆครับ ก็อันนี้จะทำให้คนเราสั่งอะไรได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มันทำให้ช่วยในการ สร้างรายได้ให้ร้านอื่นครับ โดยที่ คนก็จะผ่านไปกินร้านอื่นๆด้วยนะครับ ก็เราจะพูดถึงความพิ Big Champagne Deal and Promotion นะครับ ความพิเศษที่สุดของแคมเปญนี้ครับ คือการทำหนังสั้นโดยโปรโมทแคมเปญโดยได้คุณเต๋อนวพลครับ ผู้กำกับชื่อดังมาช่วยบอกเล่าเรื่องราวผ่านหนังสั้นที่ดึงเอาพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ติดกับดักความเคยชินมาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ และการทำโปรโมชั่นร่วมกับธนาคารและผู้ให้บริการ ด้านการชำระเงินดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบประกอบไปด้วยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์เป็นต้นนะครับ ทำให้ร้านได้รับส่วนลด ด้วยนะครับทำให้คนหันมาใช้ด้วยแล้วก็แถมยังมีเมนูพิเศษที่มีเฉพาะ GrabFood เท่านั้น signature เมนูกว่า100เมนูครับอาทิ Tim Hortons แซลมอนซาซิมิอะไรต่างๆนานา ก็ จะพูดถึง บทสรุปนะครับก็แคมเปญนี้ มั่นใจว่าใหญ่สุดของปีและในอุตสาหกรรมนะหากเทียบกับความครอบคลุม ดีลและจำนวนร้านอาหารทั้งนี้เป้าหมายของแคมเปญดังกล่าวคือร้านจะต้องมียอดขายโตขึ้นถึง2เท่า ผู้ใช้ใหม่โดยเฉพาะในกลุ่ม 20-35 ปีเติบโต1เท่าและมี Most Often Used Brand 60% นะครับ การสร้างสมดุลระหว่าง Grab และพาร์ทเนอร์คนขับร้านอาหารผู้บริโภคทำให้พอใจครับ ทั้งหมด เรื่องรายได้และกำไรยังไม่คิดเพราะแม้ว่าในส่วนของการส่งอาหารและส่งของ หมายถึง Grab มาครับจะเติบโตและยังไม่สามารถครอบคลุมในส่วนของส่งคนซึ่งตอนนี้ยังไม่ฟื้นตัวจากโควิด-19 ได้เต็มที่นะครับเพราะลูกค้า กลุ่มต่างชาติที่คิดเป็น 20-30% ของลูกค้า Grab ยังไม่กลับมานะครับ โอเคครับก็ ตามที่ผมจะ present มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ